อาญานะครับได้ยกคำร้องของ DSI ขออนุมัติหมายจับแกนนำ 35 คน เนื่องจากผู้ต้องหาไม่มีพฤติกรรมหลบหนีและอยู่ระหว่างการเตรียมเข้าพบพนักงานสอบสวน ศาลอาญานะครับมีคำสั่งยกคำร้องของพนักงานสอบสวนคดีพิเศษกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI เพื่อขออนุมัติศาลออกหมายจับแกนนำกปปส.เพิ่มเติม 35 คน เช่นนายสาธิตวงศ์หนองเตย นายชุมพลจุลไสยนายพุทธิพงษ์บุญกัน นายอิสระสมชัย นายวิทยาแก้วภราดัย นายถาวรเสนเนียม นางสาวจิตภัทรกฤษดากร นายสาธิตปิตุเตชะ และนายสุริยสัยกัตตศิลา ในข้อหาร่วมกันเป็นกบฏ โดยให้เหตุผลว่าผู้ต้องหาบางส่วนเตรียมจะเดินทางเข้าพบพนักงานสอบสวน เพื่อรับทราบข้อกล่าวหารวมทั้งบางส่วนยังไม่ได้รับหมายเรียก จึงไม่มีเหตุอันควรที่จะเสนอหมายจับ จึงให้ยกคำร้องทั้งหมด ขณะที่นายธาริศเพ็งดิษฐ์อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI บอกว่าภายในวันที่ 13 มกราคม พนักงานสอบสวน DSI จะเร่งออกหมายเรียกครั้งที่ 2 ส่งให้แกนนำทั้ง 35 คนมารับทราบข้อกล่าวหา และหากผู้ถูกกล่าวหายังไม่มารับทราบข้อกล่าวหาอีก DSI จะรวบรวมพยานหลักฐานและผลการส่งหมายเรียกเพื่อพิจารณาว่าจะยื่นคำร้องต่อศาลเพื่อออกหมายจับอีกหรือไม่ ส่วนเรื่องของการออกหมายเรียกแกนนำกปปส.แถวที่ 3 ที่เข้าข่ายกระทำความผิดให้มารับทราบข้อกล่าวหานั้น นายธาริศบอกว่ายังอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานและพิจารณารายชื่อโดยจำนวนแกนนำที่ถูกออกหมายเรียกแถวที่ 3 ขณะนี้มีมากกว่า 200 คน ขออภัยครับมีมากกว่า 20 คน